วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกด้วยเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการนี้ทรงจุดเทียนทอง เทียนเงิน และธูปที่โต๊ะเครื่องสังเวย ทรงจุดธูปหาง และทรงปักที่เครื่องสังเวย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทรงกราบ พระราชพิธีสังเวยพระป้าย มีมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระป้ายที่พระที่นั่งอัมพรสถาน มีลักษณะเป็นเทวรูปหล่อ ทรงเครื่องกษัตริยาธิราช พระหัตถ์ขวาทรงพระแสงขัน พระหัตถ์ซ้ายจีบเสมอพระอุระ เหมือนกับพระสยามเทวาธิราช แต่พระพักตร์ลักษณะคล้ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดิษฐานอยู่ซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีน จารึกพระประมาภิไธย ด้านหลังซุ้มเรือนแก้วเป็นภาษาจีน นอกจากนี้ยังมีพระป้ายที่ประดิษฐานอยู่ในซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีน ณ พระที่นั่งเวหาสจำรูญพระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยเสด็จในการนี้ด้วย ครั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าพระอุโบสถ ทรงจุดเทียนรุ่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศล่านภาลัย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาสศิลา แล้วประทับพระราชอาสน์ ในการนี้พระราชทานเทียนชนวนที่ทรงจุดให้รักษาการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธี เชิญไปถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวง เพื่อจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานห้าพระอาราม ได้แก่ วัดบวรนิเวศวิหาร วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร และวัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นพร้อมกันสี่ประการ คือพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ได้มาประชุมพร้อมกันยังวัดเวฬุวันโดยไม่ได้นัดหมายเพื่อสักการะพระพุทธเจ้า โดยพระสงฆ์ทั้งหมดนั้นเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือผู้ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรง พระสงฆ์ทั้งหมดนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหก และวันดังกล่าวตรงกับวันเพ็ญเดือนสามจึงเรียกวันนี้อีกอย่างหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาตหรือวันที่มีการประชุมพร้อมด้วยองค์สี่โดยพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมสงฆ์เหล่านั้น ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนสำคัญอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา สรุปใจความสำคัญได้ว่าทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ สำหรับการพระราชกุศลมาฆบูชาเริ่มมีขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เนื่องจากพระองค์ทรงพระราชดำริว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในพระพุทธศาสนา ซึ่งพุทธศาสนิกชนควรจะได้มีการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลต่างๆเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทั้งนี้ตามปฏิทินจันทรคติของไทย วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม แต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาสหรือมีเดือนแปดสองหน จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ โดยในปีนี้วันมาฆบูชาตรงกับวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม